ความเหลื่อมล้ำพุ่งสูงปรี๊ดนะครับท่ามกลางโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งผลักดันให้รัฐเนี่ยประชานิยมแจกเงินอัดฉีดอย่างหนักครับสุดท้ายเนี่ยจบไม่สวยเลยนะฮะจะเป็นไงเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมนะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดถึงการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้อยากจะชวนคุยเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็นโยบายประชานิยมต่างๆนานาที่อัดฉีดหนักในช่วงนี้นะครับซึ่งหลายคนก็กังวลเรื่องของผลที่ตามมาถูกไหมฮะแต่ต้องอยากมาคุยกันก่อนว่าทำไมมันถึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ครับอย่างแรกหลายคนสังเกตไหมครับว่าตอนหลังๆเนี่ยนายโจไบเดนก็ตามนะครับหรือว่ารัฐบาลหลายๆที่เนี่ยก็เริ่มที่จะมีการอัดฉีดเงินอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยนะครับก็มีการอัดฉีดเงินอ๋อหนึ่ง trillion สอง trillion และมีแพ็กเกจที่รออยู่อีกหลาย trillion เลยครับแต่การอัดฉีดมากแค่ไหนก็ยังไม่พอนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยนะครับก็เป็นขุนคลังนะฮะพร้อมบอกอีกว่าเฮ้ยมันต้องเพิ่มเพดานหนี้นะเพื่อต้องกู้เงินหรือใช้เงินมากขึ้นมากระตุ้นเศรษฐกิจให้ไปต่อได้มากขึ้นนะครับเอาจริงๆเนี่ยนโยบายพวกนี้การอัดฉีดเงินประชานิยมหรือแจกเงินเนี่ยนะครับก็มีคนที่คัดค้านนะไม่ใช่คนเขาจะเห็นด้วยทุกคนนะครับอดีตการคลังคุณลอเรนซ์ซัมเมอร์อะไรก็บอกว่าเฮ้ยอัดฉีดเยอะเกินไปแล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดเงินเฟ้อในภายภาคหน้าต่อมาครับแต่ซึ่งมันก็ตามเนี่ยทุกคนก็จะดูที่จะโอเคแล้วก็ดูผ่านกับโปรเจกต์นี้ง่ายๆเลยครับซึ่งจริงๆการใช้เงินของคุณโจไบเดนเนี่ยนะครับไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็จะมีอีกแพ็กเกจหนึ่ง สามจุดห้า trillion เนี่ยนะครับรวมจากของเก่าเนี่ยก็เกือบจะเจ็ด trillion แล้วนะฮะเพิ่งอยู่ในตำแหน่งได้ไม่นานเลยนะครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยครับจากการโควิดใช้เงินแค่ หนึ่งจุดเก้า trillion เองนะถึงแม้บางนโยบายของทรัมป์จะดูออกมาแปลกๆหรือว่าดีบ้างไม่ดีบ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่เห็นภาพเลยว่าต่อให้บางครั้งเนี่ยครับอนุมัติมาแล้วเนี่ยแต่ก็ใช้การยากครับไปถึงคนคัดค้านเยอะมากคนไม่เห็นด้วยเยอะสุดๆไปเลยครับคือเกิดอะไรขึ้นนะครับคือทรัมป์เนี่ยออกนโยบายอะไรก็ติดขัดติดขัดไปหมดถูกไหมฮะแต่ในโจไบเดนเนี่ยนะครับเฮ้ยทำไมมันดูแบบผ่านฉลุยผ่านฉลุยขอเท่าไหร่ก็แบบว่าไปได้ผ่านหมดเลยครับคือหากมองดูภาพรวมนะครับของคุณโจไบเดนกับคุณโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็มีการผลักดันเศรษฐกิจที่ค่อนข้างต่างกันบ้างแล้วก็เหมือนกันบ้างในบางส่วนนะฮะซึ่งต้องต้องยอมรับก่อนว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทางอเมริกาเนี่ยครับก็เป็นประเทศเสรีถูกไหมฮะก็คือแบบประเทศเสรีคืออะไรประเทศเสรีเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบนะครับไม่ค่อยชอบเรื่องของการอุดหนุนนะครับหรือว่าแทรกแซงเศรษฐกิจเนาะต้องการให้แบบว่ามันตลาดมันพาไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ซึ่งหลังๆมาเราเห็นภาพขึ้นเรื่อยๆว่าต้องอัดฉีดเงินต้องกระตุ้นต้องบิดเบือนต้องช่วยเหลือต่างๆซึ่งนี่มันค่อนข้างผิดแผกนิดนึงนะครับแต่งั้นก็แล้วแต่นะครับคำถามคือว่าเฮ้ยไอ้พวกอย่างเงี้ยนโยบายที่มันช่วยเหลือสังคมอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรกับประเทศเสรีนะฮะคำตอบก็ง่ายมากนั่นคือความเหลื่อมล้ำนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนจำได้ไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่รับการเลือกตั้งมาเนี่ยโดยก็ใช้นโยบายเกี่ยวกับแบบว่าเป็นเหมือนชาตินิยมนิดหนึ่งนะครับนั่นคือการดึงงานเข้ามาที่ประเทศนะครับกิจการต่างๆนะเพื่อประเทศเนี่ยรุ่งเรืองนะฮะเกิดการจ้างงานเกิดให้คนเนี่ยมีงานมีเงินทำนั่นเองครับซึ่งหากมองลึกๆจะเห็นภาพว่าตอนนี้มีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูงในประเทศถูกไหมครับก็ต้องเอาเงินให้กับคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยให้ลุกขึ้นมาได้นะครับในฝั่งของทรัมป์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ย คนไม่ได้ประทับใจนั่นแหละนะครับคือมันอาจจะคืนเงินให้กับคนแบบว่ารากหญ้าได้ไม่จริงอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าในฝั่งของโจไบเดนเนี่ยมาถึงก็อัดฉีดแจกหนักเลยผมว่าคนเนี่ยดูที่ชอบครับคำถามคือทุกคนรู้ไหมนะครับว่าการแจกเงินการกู้เงินเนี่ยมันเอ่อมันมีก็มีผลที่ตามมาแล้วกันนะตอนนี้เนี่ยการขาดดุลงบประมาณเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ดูเหมือนคนก็จะไม่แคร์กันแล้วนะฮะทำไมต้องแคร์ด้วยครับเพราะทุกคนมันได้ประโยชน์อ่ะมีใครไม่ชอบมั้งอ่ะการแจกเงินการอัดฉีดเงินใช้เงินจากอนาคตอะครับเรื่องของปริมาณหนี้ที่สูงขึ้นนะครับหรือเรื่องของการเกิดประชานิยมทำให้ผมนึกถึงคำพูดของคนอย่างนั้นนั่นคือคุณจิมโรเจอร์นั่นเองครับจิมโรเจอร์ก็เป็นนักลงทุนระดับตำนานคนหนึ่งนะครับเขาเคยมาบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยประธานาธิบดีหรือรัฐบาลเนี่ยนะครับไม่ได้มีหน้าที่การแก้ปัญหาอะไรเลยนะครับแต่มีหน้าที่ทำให้คนทุกคน happy นะฮะให้คนทุกคนมีความสุขนะครับการแจกเงินก็ใช่ทุกคนก็ happy ดีครับและไม่ต้องกลัวเลยว่าสภาพคล่องจะหมดนะครับหรือว่าจะไม่มีเงินใช้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ปริ้นเงินสร้างเงินใช้เงินอนาคตหรือทำทฤษฎีพวก เอ็ม เอ็ม ที หรือที่จิมชอบแซวว่าเป็น more money today เดี๋ยวก็เกิดพวกนี้อยู่ดีครับจิมมองว่าตอนนี้รัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีอายุนานนักหรอกนะครับสี่ปีเท่านั้นเองก็ต้องอัดฉีดประชานิยมให้คนเนี่ยชอบสนใจมันเร็วมันง่ายกว่าครับแล้วถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยความเหลื่อมล้ำมันสูงขึ้นไหมเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับยิ่งเป็นโควิดยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับจากการรายงานเนี่ยครับเขาบอกโควิดเนี่ยนะทำให้ความเหลื่อมล้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับคนดำเนี่ยนะครับคนผิวสีเนี่ยครอบครองเงินแค่ ยี่สิบสอง เซนต์เองเมื่อเทียบกับ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับที่คนขาวครอบครองนั่นเองครับหมายความว่าคนผิวขาวเนี่ยครับครอบครองความมั่งคั่งมากกว่าคนผิวสีถึง ห้า เท่าเลยครับและจากตัวเลขทางเศรษฐกิจนี่ครับตอนนี้เนี่ยเรื่องของ household net worth เนี่ยนะครับหรือว่าความมั่งคั่งโดยรวมเนี่ยเฮ้ยเติบโตสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นกว่า สามสิบเอ็ด trillion ดอลลาร์เชียวนะครับแต่ว่าเบื้องลึกของข้อมูลนี้นะครับกลับน่าตกใจอย่างยิ่งคือว่าเงินเนี่ยตกไปถึงคนรวยมากกว่านั่นเองครับจากการรายงานเนี่ยครับบอกว่า top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี่นะครับครอบครองทรัพย์สินไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี wealth มีความมั่งคั่งที่มากขึ้นท่ามกลางการเกิดของโควิดด้วยนะครับ top สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยที่สุดเนี่ยครอบครองความมั่งคั่งไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ top ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าครึ่งบนนี่นะครับก็ครอบครองความมั่งคั่งรวมไปกว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วพูดถึงคนที่เหลือล่ะ bottom ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคนจนเนี่ยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเนี่ยครับครอบครองความมั่งคั่งเนี่ยนะครับน้อยมากเลยประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เองครับคำถามคือคน ห้าสิบส่วนคนครึ่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นคนแบบว่ารากหญ้าเนี่ยครับโอ้โหครอบครองความมั่งคั่งเพียงแค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือความห่างชั้นหรือความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันสูงมากครับซึ่งถามว่าจะแก้ไขปัญหายังไงเนี่ยนะครับก็ต้องไปออกที่เรื่องของภาษีเนาะภาษีคนร่ำรวยต่างๆนานานะครับตอนนี้เนี่ยคนร่ำรวยของอเมริกานี่นะครับสี่ร้อย Family เนี่ยตอนนี้จ่ายภาษีน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปอีกนะครับ ก็เลยมีคำพูดว่า tax me if you can นะครับแม่คุณเจฟนะฮะเอาจริงทางโจไบเดนเนี่ยก็มีแผนที่เก็บภาษีคนรวยนะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดเนี่ยก็ยังหายเงียบเลยครับคือตอนนี้เนี่ยเหลือแต่พวกแบบแพ็กเกจการจ่ายเงินอัดฉีดเงินนะแต่แพ็กเกจการเก็บภาษีเนี่ยนะครับหลายคนก็แซวว่าเอ้ามันหายเงียบไปเลยนะแผนของโจไบเดนนะครับพอมาถึงจุดๆนี้เรื่องของความเหลื่อมล้ำคุณจะเห็นภาพว่าเออยังไงเนี่ยรัฐบาลเนี่ยอัดฉีดไปเหอะแจกเงินไปเหอะทุกคนเนี่ย happy ทั้งหมดนะครับเพราะว่าใครๆก็ชอบรัฐบาลแจกเงินเพราะว่าฉันได้ประโยชน์ถึงแม้ว่าจะรู้นะว่าเศรษฐกิจมันอาจจะแย่ต่อไปหรือว่าต้องมีรายจ่ายที่เข้ามาด้วยการขาดดุลในอนาคตมันก็คงต้องมาจ่ายเรื่องพวกนี้แต่ว่าคนก็ไม่สนใจแล้วฉันได้ประโยชน์ฉันก็เอาแล้วนะฮะซึ่งประเด็นนี้เชื่อมโยงไปทางคุณเรเดโอนะครับที่เคยออกมาบอกว่าช่วงปลาย cycle เนี่ยช่วงปลายวัฏจักรเนี่ยครับความเหลื่อมล้ำจะสูงมากๆนะครับทำให้รัฐเนี่ยที่เป็นแนวประชานิยมเนี่ยจะได้รับการรับเลือกนะฮะรับเลือกมาเพื่อจะแจกเงินอัดฉีดเงินเพราะคนเนี่ยไม่ไหวแล้วความเหลื่อมล้ำมันสูงถูกไหมและนี่คือปลาย cycle นั่นเองครับแต่คำถามคือว่าการอัดฉีดเงินแบบนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้แจกเงินแบบนี้เนี่ยจะกระทบอะไรหลายคนก็ทราบอยู่แล้วเรื่องคือเงินเฟ้อนั่นเองนะครับเพราะเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันทำให้ข้าวของทุกอย่างราคาแพงขึ้นทรัพย์สินต่างๆก็แพงขึ้นถูกปะสุดท้ายเนี่ยคนชั้นกลางหรือชนชั้นล่างเนี่ยครับก็เหนื่อยหนักอยู่ดีเพราะว่าค่าครองชีพเขาสูงขึ้นนั่นเองครับซึ่งล่าสุดตอนนี้ครับราคาบ้านในอเมริกาเนี่ยก็แพงขึ้นสูงขึ้นแต่ว่ายอดขายเนี่ยเริ่มที่จะลดลงนะครับโดยเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยราคาบ้านสูงขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเพราะการเกิดเงินเฟ้อเนี่ยทำให้พวกสินค้าพื้นฐานต่างๆเช่นอาหารที่อยู่อาศัยเนี่ยมันจะแพงขึ้นเพราะมันจำเป็นแล้วก็แพงขึ้นถูกไหมฮะแต่ทางกลับกันเนี่ย asset ต่างๆนานาเนี่ยนะครับหรือสินทรัพย์ทรัพย์สินเนี่ยมันก็แพงขึ้นด้วยนั้นคนรวยเนี่ยครับเงินเฟ้อคนรวยเนี่ยก็ถือว่าได้ประโยชน์นะครับแต่ให้ค่าครองชีพของคนทั่วไปเนี่ยหนักขึ้นกว่าเดิมอีกครับและล่าสุดนะครับจากการ research เนี่ยก็บอกว่าผู้คนเนี่ยเริ่มไม่ค่อยจะจะแคร์อีกต่อไปแล้วนะครับเขาคาดหวังทำให้รัฐบาลเนี่ยมาช่วยเขาครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนทั่วไปเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอยากให้รัฐบาลเนี่ยออกมาทำอะไรสักอย่างมาช่วยเศรษฐกิจหน่อยหรือช่วยพวกเขาหน่อยครับดังนั้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเห็นภาพว่าการอัดฉีดเนี่ยอาจจะยังมีต่อไปนะครับเพราะว่าคนประชาชนเองก็อยากได้รัฐบาลเองก็ชอบที่จะอัดฉีดหรือแจกจ่ายเงินในรูปแบบนี้เพราะมันแก้ปัญหาได้ง่ายที่สุดครับและสุดท้ายเนี่ยผลกระทบจะเป็นหน้าตาแบบไรแล้วก็จะพอเห็นภาพกันแล้วนะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะคุณต้องจ่ายในอนาคตอย่างแน่นอนครับโอเคขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับคืออย่างแรกเนี่ยพูดถึงภาพรวมเนาะว่าทำไมการอัดฉีดเงินช่วงนี้ไม่มีใครห้ามกันเลยนะครับ สามจุดห้า trillion ออกแพ็กเกจอะไรมาประชาชนก็ดูยอมรับกันหมดนะครับซึ่ง เรดิโอเขาบอกว่ามันเป็นเหมือน last cycle นะครับวัฏจักรสุดท้ายท้ายๆแล้วนะครับที่ทำให้แบบว่าเฮ้ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับเพราะความเหลื่อมล้ำมันเติบโตทำให้ประชานิยมเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นมาครับผู้คนส่วนมากต้องการให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือพวกเขานะครับเพราะเขาอาจจะแบบสู้ยากแล้วสู้ไม่ได้แล้วจากปัญหาความเหลื่อมล้ำที่เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นจากพวกระบบทุนนิยมหรือพวกเสรีต่างๆครับถึงแม้ว่าการแจกเงินอัดฉีดเงินอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดนะครับแต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเยียวยาประชาชนส่วนใหญ่ได้แล้วเขาก็ชอบอะไรแบบนั้นครับแต่การอัดฉีดเงินทุกอย่างเนี่ยมันก็มี สิ่งต้องจ่ายนะเพราะว่าเงินเนี่ยไม่ได้งอกจากต้นไม้นะครับเงินเนี่ยมันก็ต้องมีรายจ่ายของมันนะฮะก็ต้องรอเวลาที่ต้องได้ใช้หนี้ในอนาคตนั่นเองเนาะก็ฝากจับตากันต่อไปนะว่าจะเกิดอะไรต่อจากนี้นะครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยก็จะมีบท research มาคุยกันแทบทุกวันเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.